คุณรู้ไหมครับว่ามหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในนิวยอร์กเนี่ยมีเงินกว่า สามจุดหก ล้านล้านบาท คุณเชื่อไหมครับว่าเขาเติบโตมาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดาครอบครัวหนึ่งที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก่อนเลย แล้วเขาคือใครทำธุรกิจอะไรวันนี้ผมนพพงศธรจะเล่าให้ฟังครับ บุคคลที่รวยที่สุดในนิวยอร์กปัจจุบันนี้นะครับมีชื่อว่าไมเคิลบลูมเบิร์ก คุณไมเคิลบลูมเบิร์กเนี่ยเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ครับที่เมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเกิดมาในครอบครัวธรรมดานะครับไม่ได้ทำธุรกิจอะไรมาก่อน แต่ว่าเขาเป็นคนตั้งใจเรียนครับนอกเวลาเรียนเขาก็จะทำงานพิเศษเพื่อหาเงินมาให้ค่าขนมตัวเอง เป็นคนชอบหาเงินมาตั้งแต่เด็กครับเขาได้เรียนต่อในสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าที่มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินและต่อปริญญาโท เอ็ม บี เอ ที่ Harvard Business School เมื่อเรียนจบครับเขาได้ทำงานเป็นบริษัทวาณิชธนกิจนะครับที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในนิวยอร์กนั่นก็คือ Salomon Brothers งานของเขาครับคือดูแลเงินให้กับคนรวย ดูว่ามีทรัพย์สินอะไรการลงทุนอะไรที่น่าสนใจ ติดตามข่าวสารเรื่องของการลงทุนเศรษฐกิจโลกอยู่ตลอด เขาไต่เต้าจนขึ้นมาเป็นระดับบริหารของบริษัทนะครับแต่ว่าสุดท้ายบริษัทนั้นก็ปิดดีลขายกิจการให้กับธุรกิจอื่นไปก่อน จนทำให้เขาต้องโดน lay off ครับถูกเด้งออกมาจากบริษัทแทนที่จะเสียใจครับคุณบลูมเบิร์กบอกว่าไม่เป็นไรเลยนี่แหละเป็นโอกาสที่เขารอมานานแล้ว เพราะที่ผ่านมาครับอยากทำธุรกิจของตัวเองมานาน แต่ว่าเงินเดือนก็ดีงานก็มั่นคง ก็เลยไม่ได้มีโอกาสทำสักทีคุณคิดออกไหมครับว่าถ้าคุณเป็นบลูมเบิร์กเนี่ยคุณจะทำธุรกิจอะไร พอดีในตอนนั้นครับคุณบลูมเบิร์กก็มองว่าตอนที่ทำงานเป็นนักการเงิน กว่าจะรวบรวมข้อมูลต่างๆ ได้ตลาดหุ้นในอเมริกาตลาดหุ้นในประเทศต่างๆ โอ้โห ข้อมูลมันรวบรวมยากครับ ก็เลยปิ๊งไอเดียที่อยากจะทำระบบหนึ่งขึ้นมา เป็นระบบที่รวมศูนย์ข้อมูลทางการเงินทุกอย่าง ไปต่อท่อกับข้อมูลตลาดหลักทรัพย์ของทุกที่ ติดตามราคาทองคำราคาหุ้น แล้วก็ใส่เครื่องมือในการวิเคราะห์ต่างๆ เข้ามา เลยเปิดตัวนะครับเป็นระบบที่มีชื่อว่า ไอ เอ็ม เอส หรือว่า Innovative Market System ครับให้นักการเงินทุกคนเนี่ยเข้ามาใช้บริการ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อภายหลังครับเป็นชื่อ Bloomberg Terminal ปัจจุบันนี้บริษัทนี้มีพนักงานกว่า สองหมื่น คนทั่วโลกใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ประเทศ และทำให้เขากลายเป็นคนที่รวยที่สุดเป็นอันดับ สิบสอง ของโลก และรวยที่สุดในนิวยอร์ก แต่ที่เรารู้จักเขาไม่ใช่แค่ในฐานะมหาเศรษฐีครับ เขายังเป็นคนใจบุญที่สุดในโลกคนหนึ่งที่บริจาคทรัพย์สินส่วนใหญ่ของเขาไปให้การกุศล ทั้งเรื่องการศึกษาการแพทย์และสิ่งแวดล้อม